Panadda CB สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาท่านผู้ชม ลงพื้นที่ดูที่ดินสวยทำเลทอง ขอเชิญท่านผู้ชมตามมนไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ เริ่มต้นจากทางด่วนมอเตอร์เวย์บุรพาวิถี บางนามุ่งหน้าไปทางบางปะกงนะคะ ที่ดินเราจะอยู่ทางขาออกค่ะ ลงจากทางด่วนทางออกหมายเลข 26 นะคะ และเลี้ยวซ้ายเข้าซอยเอแบคหรือซอยวัดสิริเสาธงบางนา กิโลเมตรที่ 26 ค่ะ เราจะผ่านสำนักงานที่ดินบางพี จากนั้นขับรถตรงไป และเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนทางหลวงชนบทสป 2003 ค่ะ ขับรถไปเรื่อยๆนะคะ เป็นถนนสี่เลนนะคะ เดินทางสะดวกสบายค่ะ เราใกล้จะถึงจุดหมายของเราแล้วนะคะ
เสากิโลนั้นน่ะมาถึงแค่ประมาณต้นเนี้ย
ที่ดินตรงนี้มีทั้งหมด 16 แปลงค่ะ รวมเนื้อที่ทั้งหมดได้ประมาณ 115 ไร่ค่ะ ปัจจุบันที่ดินแปลงนี้จะเป็นบ่อปลานะคะ ความลึกของบ่อน้ำวัดจากผิวน้ำลึกได้ประมาณ 2 เมตรครึ่งค่ะ จุดที่มนยืนอยู่นะคะ จะเป็นแปลงที่ 5 ของจำนวนเนื้อที่ทั้งหมด 16 แปลงค่ะ แปลงที่ 4 3 2 เส้นตะเข็บระวางสิ้นสุดกลางทางนะคะ ที่ดินแปลงนี้หน้ากว้างประมาณ 200 เมตร และด้านหลังกว้างประมาณ 350 เมตร ความลึกลึกได้ประมาณ 570 เมตรค่ะ จุดเด่นของทรัพย์นะคะ ที่ดินตั้งอยู่บนถนนสายหลัก สภาพสิ่งแวดล้อมดีและสะอาด อยู่ใกล้กับสถานที่สำคัญอาทิเช่น ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ที่ว่าการอำเภอบางเสาธง สถานีตำรวจภูธรบางเสาธง มหาวิทยาลัย โรงเรียน โรงพยาบาล ห้างสรรพสินค้า และขนส่งสาธารณะใกล้กับทางด่วนบางนาบางปะกง ถนนวงแหวนรอบนอก ถนนมอเตอร์เวย์ และในขณะนี้นะคะ ที่ดินแปลงนี้กำลังมองหานักพัฒนาที่ดินและนักลงทุน เพื่อที่จะเข้ามาดูแลแทนเจ้าของคนเดิม หรือถ้าท่านใดที่ต้องการมองหาที่ดิน เพื่อจะเก็บไว้เพื่อให้ลูกให้หลาน ทางเราหวังว่าที่ดินแปลงนี้จะเป็นที่ต้องตา ต้องใจกับนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ทุกๆท่านนะคะ สนใจโปรดติดต่อสอบถามมาได้ที่ panadda.cb@gmail.com ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ